ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้อยหน่าก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็คือจะมาอัปเดตเรื่องงาน workshop ของน้อยหน่าและน้องซาบะนะคะ ที่จะมีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือเสาร์ที่ ห้า กุมภานี่เองนะคะ ที่ D-maniac Studio นะคะ คือขออัปเดตก่อนว่าตอนนี้เนี่ยคนลงทะเบียนเต็มแล้วนะคะ สิบ คน สิบท่านนะคะ แต่ว่า ตัวน้อยหน่าเนี่ยรู้สึกว่ายัง มันยังไม่พอใจ เออ มันแบบคือมันได้อีก มันได้อีก ก็เลยแบบคุยกับซาบะว่า เอ๊ะ จะยังไงดี จะรับเพิ่มไหมอะไรยังไงนะคะ ก็ได้ตกลงกันมาว่ารับเพิ่มอีก ห้า คนนะคะทุกคน ก็คือจาก สิบ คนเป็น สิบห้า คนนะคะ ก็คือว่าใครนะคะที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยรีบลงเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคนมาสมัครกันเยอะแล้วก็เต็มเร็วขนาดนี้นะคะเนาะก็รับเลยนะคะ เป็นแบบ สิบห้า คนนะคะ จุกๆนะคะ แล้วก็อ่าอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือว่าทุกคนสามารถลงเรียนได้นะคะ ไม่จำกัดอายุและไม่จำกัดเพศนะคะ ใครที่ไม่เคยเต้นเลย ใครที่เต้นไม่เป็นหรือว่าใครที่อ่า เต้นอยู่แล้วนะคะ ในสองสไตล์นี้ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะแบบ up level ตัวเองให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็มาได้เลยนะคะเนาะทุกอย่างนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะเนาะแล้วก็ รายละเอียดนะคะอ่าเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าอ่าคลาสฮิปฮอปนะคะ จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วก็B-boy นะคะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะ จัดที่สตูดิโอ D-maniac ห้อง บี ห้า นะคะ ชั้นบนสุดนะคะเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย กลัวว่าเดินทางไม่ถูกเนี่ยนะคะ ก็น้อยหน่าเนี่ยได้ทิ้งอ่าเป็นลิงก์นะคะ เป็นเพจของ D-maniac อยู่แล้วนะคะ จะมีแผนที่บอกไว้นะคะเนาะก็คลาสนึงเนี่ยก็จะจัดไปเลยนะคะสองชั่วโมงจุกๆนะคะ กลัวว่าคนเนี่ยจะไม่เข้าใจนะคะเนาะก็ใครนะคะที่ยังไม่ลงเนี่ยก็เออลงทะเบียนนะคะเนาะวิธีการลงทะเบียนเนี่ยอยู่ในโปสเตอร์หมดแล้วนะคะเนาะเข้าเข้าไปดูที่เพจน้อยหน่าได้นะคะ Paper P Style ครูนาสอนเต้นนะคะ ทิ้งขั้นตอนแบบละเอียดมากๆไว้ในโปสเตอร์และในโพสต์หมดแล้วนะคะ หรือว่าใครเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่จุใจเนี่ยก็ add ไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์น้อยหน่าได้นะคะ ก็คือทิ้งข้อมูลทุกอย่างไว้ที่โปสเตอร์หมดแล้วนะคะเนาะก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะคะเนาะเพราะว่าตัวน้อยหน่าเนี่ยก็คือไม่ได้อยากแค่สอนแต่ว่าเราอยากสร้าง community นะคะ ให้มันมีนักเต้นมากขึ้น ให้นักเต้นบ้านเราเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นนะคะ ก็อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ อย่าลืมเรื่องผลตรวจ เอ ที เค นะคะเนาะอยากให้คนลงสมัครทุกคนเนี่ย ส่งผลตรวจมานะคะ ที่มีอายุไม่เกิน สาม วันนะคะ มาให้ทางเราหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็ต้องตรวจเหมือนกันนะคะ เพื่อป้องกันโควิดในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะมาเข้าคลาสมาเข้าเรียนด้วยความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ support น้อยหน่าตรงนี้นะคะ ก็ยังไงเจอกันวันเสาร์ที่ ห้า ที่จะถึงนี้นะคะที่ D-maniac Studio นะคะเนาะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ยังไงเจอกันค่ะ บ๊ายบาย